แล้ววันนี้เราอยู่กับตัว Kimmon fruit นะเราจะมาแกะกันมาดูซิว่าวันนี้เราจะได้ตัว
อืม
secret หรือได้ตัวอะไรบ้าง
อืม เอ้ยเอ้ย
ทำไมตัวนี้ตัวใหญ่อะครับ ตัวแรกได้ secret เลยเหรอ
ผมจะเปิดอันนี้ตัวเหมือนมันจะมีเป็นตัวเล็กๆลุ้นกลิ่นหอมมากโอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาเปิดกล่องสุ่มอีกแล้วนะทุกคน
หรือว่ากล่องจุ่มนั่นเอง
ใช่
อ๋อกล่องจุ่ม
หลังจากที่เข้าวงการน้องลาบูบูนะนี่แต่งตัวเรียบร้อยนี่ลาบูบู
ดูครับ
นี
อันนี้ดูชุด่บาสพ่อกอล์ฟนี่แล้วก็นี่มีชุดแบบของแม่แนวนี้น่ารักมากครับ
6 ตัวนี่มีเสื้อผ้าอยู่กี่ตัวดูซิตอนนี้
มีเสื้อผ้าอยู่ 4 ตัว
มีเสื้อผ้าอยู่ 4 ตัว
ตอนนี้ขอคิวยังไม่มาส่ง
นี่ของพ่อนะของพ่อจะเป็นแบบชุดบาสนี่แนวชุดบาสนี
สไตล์นัก่บาส
ของเลบอนสไตล์อะไร
เรียกว่าอะไรเหมือนคนกันหนาวเหมือน
อ๋อ
อ๋อเมือง
คนขี้หนาว
คนอ๋อเมืองหนาว
หนาวคนขี้หนาว
แบบมีเสื้อเยิ้มแล้วก็เป็นแบบที่พันคอแล้วก็แบบ
อ๋อผ้าพันคอ
อ๋อเมืองหนาวส่วนอันนี้ของแม่แนนก็จะเป็นแบบเหมือนแบบใส่แบบเป็นเจ้าหญิงอะไรอย่างนี้ดูนุ่มๆแบบนี้
แล้ว คิตตี้คิตตี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
อ๋อคิตตี้
Toy Story ไงสีชมพูนี่
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
มีหัวด้วย
มี M&M ด้วยอะ
หัวหลุดไปแล้ว
และอีกอันหนึ่งก็คือนี่ครับดูครับมีกระติกน้ำ
ประมาณ นี่ชุดของเลบอนเป็นชุดเขียวคือใส่จนไม่รู้ว่าเป็นตัวสีอะไรเนี่ย
อะไรอันนี้ชุดผม
อันนี้เลบอนเลือกมาเลบอนมี2 ตัว
อันนี้เรียกว่าเรื่องมาแล้วดูเขียวเปรี้ยวเลยอ่ะ
โอเคอันนี้ก็คือเป็นที่มาว่าทำไมเราชอบเปิดกล่องจุ่มแล้ววันนี้เราอยู่กับตัว Kimmon fruit นะนี่หน้าตาเขาจะมีอย่างนี้นี่เขาจะมีอยู่กี่ตัวลูก
ก็คือ 8ตัวครับ
8ตัวแบบนี้จะมีตัว secret นะตัว
เยอะมากอะ
ใช่
secret ก็จะเป็นตัว
แบบ
สีชมพูที่มีแบบ
แล้วก็ มีอะไรฟ้าฟ้าหูอะไรอย่างนี้
นี่มันก็จะน่ารักเงี้ยตอนเราเห็นก็คือมันมีแต่หน้านะไม่มีตัวเนาะ
ใช่ใช่
แล้วตาน้องก็จะขยับได้แบบนี้
แต่ไอคิวขอบอกอะไรก่อนเลยนะคือกล่องมันคือดึงดูดมากครับคือแบบกล่องเขาแบบแนวพาสเทลน่ารักมากอ่ะ
นี่กล่องนี่สีเหมือนเสื้อพ่อเลย
แล้วกล่องใหญ่มากดูเสื้อฟ้ายังไงฮะ
นี่ไงมีสีสันแบบนี้แบบฟลุตๆอะไรอย่างงี้
นี่ยังไงยังไง อ๋อฟรุตเลยเสื้อเลวันอ่ะฮะ <laughs> แมวเหมียว
มีแต่แมวเหมียว
ส่วนเสื้อผมนี่ครับเปิดก่อนได้ปูครับ
อ๋อเปิดก่อนได้ปูดโอเคครับเราจะมาแกะกันมาดูที่ว่าวันนี้เราจะได้ตัว secret หรือได้ตัวอะไรบ้าง
บอกก่อนเลยไหมว่าผมชอบตัวอะไร
ว่า
อยากได้ตัวไหนกัน
ก็คือผมอยากได้ตัว
อ๋อต้องพูดอย่างนั้นด้วยเหรอ
สับปะรดอ่ะ
อ๋อนี่
เนี่ย
ไหนตัวไหนสับปะรด
ตัวเนี้ย หรือข้าวโพด
ก็คืออยากได้ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ตัวอะไร
พี่คิวอยากได้ตัวไหน
ไอคิวอยากได้ตัวสีม่วง
ก็ไม่รู้
อ๋อพ่อได้ตัวสีเขียวกับตัวแตงโม
เอ้ยตัวสีม่วงกับแตงโมแล้วก็อันนี้แล้วก็
แต่บอลอยากได้ตัวไหน
ตัวนี้ครับ
อันนี้
ตัวเดียวเลย
เหลี่ยมใช่ครับ
โอเคมาเปิดกันครับ
เชีย
เหลี่ยมเหมือนอะไร
โอ
เฮ้ย้
ยกล่องเป็นอย่างนี้
อุ้ยเป็นอย่างนี้เลยเหรอ ยังสวย
นี่กล่องเป็นอย่างนี้
เฮ้ย
นี่มาใครจะเปิดก่อน
โอ้เขาเปิดก่อนแล้ว
ว่าเป็นเรื่องเปิดก่อนได้
เกี่ยวกล่องไหนอ่ะเปิดก่อน
โหแล้วดูแบบกล่องเขาแบบน่ารักมากเลยอ่ะ
อีก2กล่องก็คือถ้าใครแบบทายถูกจะได้เปิดนะ
โอเคก็คือใน2กล่องนี้ทายถูกสักกล่องก็ได้เปิดใช่ไหมผมจะเปิดอันนี้ตัวเหมือนมันจะมีเป็นตัวเล็กๆอันนี้
ไป
ตัวเล็ก
ๆมาเดี๋ยวมาเปิดกันครับ
ตัวแรกได้ secret เลยเหรอ
อิคิวเดาว่าเป็นตัวที่มีแบบ
ผมหยิบจือ
แบบเลบอนใช่ใช่มา
โอ้โห
เราจะไม่ดูครับ เฮ้ย
อ๋อมันจะมีการ์ดใช่ไหมพ่อไม่รู้ว่านี่มีการ์ดไหมแต่เราไม่พยายามไม่เห็นการ์ด มันจะรู้อะไร
ขอจับหน่อย
ทำไมมันอ้วนๆอย่างเงี้ย
ขอหอมหน่อย
ขอจับหน่อย นี่จับแล้วแยกไม่ออกเลยอ่ะ
ให้แกะสักทีเถอะผมอยากเห็นแล้ว
secret ว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรกันนะ
ผมลุ้นตัวแรกได้ secret เลยเหรอ
ผมจะเปิดอันนี้ตัวเหมือนมันจะมีเป็นตัวเล็กๆลุ้นกลิ่นหอมมากโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ตบตบตบ
เฮ้ยตัวแรกได้ secret เลยเหรอ
มีกลิ่นน้ำหอมด้วย
หอมมากเลยอ่ะตัวแรกได้ secret เลย
และดูดวงตาของน้อง
คืออันนี้ไม่ต้องรู้แล้วนะคือตัวแรกได้เลยเหรอ
ตัวแรกได้ secret เลยอ่ะ ดวงดีมากและในกล่องเขาก็จะมีนี่เป็นซิปเห็นไหม
เฮ้ยเป็นซิปอะไรอ่ะ
ก็มันเป็นกระเป๋าเงี้ยลูกเป็นซิปแบบนี้ปึ๊บ
เฮ้ย
แล้วก็ใส่นี่ได้นี่เขาให้มาเป็นพวงกุญแจนี่ห้อยแบบนี้
เฮ้ย
น่ารักดีอ่ะ
มีการ
อ๋อการ์ด secret เป็นไงไหนให้พ่อดูสินี่การ์ด secret จะเป็นแบบนี้
ทุกคนครับ
นี่คือการ์ด secret ผมเปิดตัวแรกได้ secret เลย
กลิ่นมันหอมจังเลย
เดี๋ยววันเปิด
โอ้
ผมคิดว่าตัวนี้เป็นสีอะไรตัวไหน
ผมว่าน่าจะเป็นอันเนี้ย
อ๋อไอตัวมะพร้าวต้นมะพร้าวนี่เดี๋ยวคิดว่าเป็นต้นมะพร้าวใช่ไหมไอตัวต้นมะพร้าวนี่อ่ะ
มันจะเปิดฟังอย่างนี้นะ
แปง ฉีก
ขาดด้วยอ่ะ
เปิดรวดเดียวมันได้เลยสิครับ ตัวไหน
ผมว่าน่าจะเป็นอันเนี้ย
อ๋อไอตัวมะพร้าวต้นมะพร้าวนี่เดี๋ยวคิดว่าเป็นต้นมะพร้าวใช่ไหม
ได้ไปแล้วได้ secret เฮ้ย จริงเฮ้ยจริงเฮ้ย
เลวันเดาถูก
ทำไมทายถูกอ่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะตัวมะพร้าว
ทายถูกอีกแล้ว
ตัวมะพร้าว นี่ได้ต้นมะพร้าว
สวยมากเลยอ่ะอันนี้ของผม
อ๋อต้นมะพร้าวนี่ในบอลทายตั้งแต่ยังไม่แกะกล่องเลยใช่ไหมเมื่อกี้
เออใช่สงสัยวันนี้นิมิตมา
ทายตอนจับ
พ่อขอเป็นไอตัวสีเขียวตรงนี้แล้วกันตรงกลาง
มาลุ้นของอาป๊ากันครับ
เฮ้ย
ยัง
สีม่วงไหมถ้าสีม่วง เฮ้ย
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 แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
ตัวนี้ก็น่ารักนี่
ได้มีตูดด้วย
มีตูดทุกตัว เฮ้ยกลิ่นหอมอ่ะ
ตูนกลมบล็อกเลยอ่ะ
กินเหมือนแอปเปิ้ลนะขอดมหน่อย กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
เขาใส่แอปเปิลเข้าไปในลูกตาด้วย
ใช่แล้วผมชอบว่าแบบที่มันมีลูกตาด้วยอ่ะ
ลูกตาแบบเหมือนลูกแก้ว
ตาแบบแพรว
แต่อย่างเงี้ยคือเลบอนทายถูกอีคิวก็ทายถูก
โอเค
อีคิว
ได้พอได้ secret ก็ได้เปิดเพราะมันจะ
ก็คือ
phase อีก2กล่องให้เปิดอีก
เปิดก่อนได้ปูด
คือกล่องเนี้ยอีคิวว่ามันต้องเป็นแตงโมเพราะมันตัวใหญ่ๆอ่ะเนี่ย มันดูตัวใหญ่ๆอ่ะอีคิวคิดว่าแตงโมครับ แตงโมแน่นอนเฮ้ยทำไมตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
เอาซะเต็มถุงเลยตัวนี้
ทำไมตัวนี้ตัวใหญ่อะครับ
เฮ้ย เฮ้ย กลิ่นก็คือ
กินองุ่นหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีม่วง
เฮ้ย เฮ้ย อยากได้สีม่วงได้สีม่วงจริงด้วย
เดี๋ยวทำไมตัวนี้ ดูแปลกกว่าเพื่อนเลยครับแปลกมากลองจับดู ผิวสัมผัส
ไอ้ตัวนี้ดีอ่ะก็คือขนมันแบบพอดีมือมังคุดน้องมังคุดน่ารัก
มังคุด อ๋อขนก็เลยเป็นแบบนี้
ตั้งแต่หน้าตาน้องมังคุดเนี่ยเขาจะเป็นหน้าเศร้านะ
เศร้า
มันจะมีปากยิ้มเหมือนไหมมีปากยิ้ม กับปากเศร้า
เฮ้ย
โอเค
สรุปก็คือคิว
เก็บการ์ดเข้าไปไม่ได้
ได้ตัวที่ต้องการแล้วนะเนี่ยได้ตัวที่ต้องการ2ตัวเลยอ่ะ
อะไรเขาได้อะ
เฮ้ยอันนี้มากับดวงจริงๆ
พ่อเปิดก่อนแล้วกัน ขอตัวสีเขียว
เฮ้ย เฮ้ย
กลมๆแบบนี้ผมว่าสับปะรดของป้า
ยังไง
สับปะรดสับปะรดสับปะรด
ยังไงเฮ้ยเฮ้ยส้มส้ม
ฮึบ เฮ้ยส้มน่ารักเฮ้ยมีส้มด้วยเหรอ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อ๋อตอนแรกนึกว่าสีชมพู
วู้
โอ้ส้มนี่ใช่ส้มเหรอ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ ส้มน่ารักอ่ะ
น่ารักมาก
สีสวยมากเลย
เฮ้ยแต่ secret น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคได้ส้มครับ
โคตรน่ารัก
ก็คือเหลือเลบอนนะเป็นอันสุดท้าย
เลบอนไป
สับปะรดนะคะฟู มา
มา อุ้ย
ในกล่อง
ผมว่าเหมือนจะเป็นไอตัวเนี้ยเฮ้ยตัวที่ผมอยาก
ตัวไหน
เฮ้ยสี
ได้
อะไรสีเขียวของพ่อคุณอยากได้สีเขียวด้วยเหรอ
อ๋อเออว่ะเลบอนว่าได้สีเขียวแน่นอนว่ะนิมิตเลบอน
ได้ปะ
ใช่ยังไงก็ได้
เพราะทายถูกตั้งแต่ลาบูบูแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
แกะก็เปิดไม่ได้เลย อ่ะ
เฮ้ยครับมา
นี่ไม่ทายถูกทุกรอบเลยอ่ะ
ว้า เฮ้ยแต่เมื่อกี้การ์ดมันอยู่ข้างบนด้วยนะเนี่ย
ไม่ได้มันทายถูกทุกรอบเลยเหรอสีเขียวที่พ่ออยากได้แต่มันพอมาตัวจริงๆมันไม่สีเขียวแบบนั้นนะมันเป็นแบบเขียวอ่อนๆ
เขียวแบบอ่อนๆเนี่ยสรุปคือคิวได้ตัวที่ต้องการ2ตัว secret ขนนุ่มๆแล้วก็ตัวนี้
เลบอนได้ตัวที่ต้องการแล้ว
คือแบบ พอมันได้ secret แล้วอ่ะอย่าให้สับปะรดของผมหายไปนะ
แล้วมัน
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยพูดเป็นลางเนี่ยเลบอนต้องการตัวสับปะรดสับปะรดจะหายไปอ่ะอีคิวกับเลบอนได้เปิดคนละหนึ่งกล่อง เอากล่องไหนครับ
ผมเอากล่องสุดท้าย
เอากล่องนี้มา ผมขอนะ แบบนี้
สับปะรดหรือเปล่า
ต้องฉีกไม่ขาด
ยังไงยังไง
กลิ่นทำไมกลิ่นเหมือนแบบพวกแกงอะไรสักอย่าง
หยิบออกมาเลย
ผม
เลบอนเปิดลาบูบู2กล่องก็ทายถูกเปิดอันนี้3กล่องก็ยังทายถูกอีก
เฮ้ยเดี๋ยว
สับปะรดเลบอนน่ารักมากเลยอ่ะนี่น้องสับปะรดของเลบอนนะ
มากครับสับปะรดเลบอน
ตอนนี้ต้องลุ้นกล่องนี้ว่าจะเป็นแตงโมหรือว่าสตรอเบอรี่นะ บอลคิดว่าตัวอะไรตัวนี้
แตงโมหรือสตรอเบอรี่บอล
คุณ
สตรอเบอรี่
งั้นเราจะไม่ได้แตงโมหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อก็โอเคเพราะสตรอเบอรี่มันเป็นแบบสัญลักษณ์ของ Kimmon
โอเค
ไป มาดูครับว่าจะได้ตัวไหนครับ
สตรอเบอรี่
ลีลาจัดเลย
มันสามเหลี่ยมเหมือนทั้งแตงโมและสตรอเบอรี่อ่ะเฮ้ย สตรอเบอรี่
ใช่เหรอ
เหมือนกัน
เดี๋ยวนะ
สตรอเบอรี่
มันมีซ้ำด้วยอ่ะ
อ้าว
แล้วนี่ไปจะไปแลกกับใครได้เนี่ย
มีอย่างนี้ด้วย
เพราะว่าเราต้องไม่แกะการ์ดไงถ้าเราจะไปแลกกับใครเนาะ
แล้วดูคิวแกะ
ไม่ใช่หมายถึงเฮ้ยแต่ไม่แน่อาจจะมีบางคนที่เขาแกะแบบนี้แล้วไงเดี๋ยวไปหาแลกเขาดีกว่า ได้ตัวซ้ำ โอเคเอาตัวนี้ใส่กล่องไว้ เฮ้ยทำไมตัวมีตัวซ้ำด้วยอ่ะกล่องนึงไม่น่าจะมี งั้นเราจะไม่ได้แตงโมหรอได้ตัวซ้ำ
ก็ประมาณนี้สำหรับแบบการเปิดกล่อง Kimmon fruit นะครับก็นี่เราได้ secret สุดสวยมานะครับนี่
ไม่น่าเข้าวงการเลย เพราะกล่องต่อไปถ้าเราจะเปิดต้องเป็นในตัวนั้นอะ Powerpuff Girl นะหรือ Baby Cry ที่เขาบอก
ใช่แต่ว่าตัวที่อยากได้ก็คือซีโมโม ซีโมโม
ผมไม่รู้จัก
ลาบูบูตัวใหญ่ๆที่มีหาง
อ๋อ เราพูดถึงในตัว Baby Cry
อ๋อก็ถ้าเกิดอยากให้มี EP หน้าก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้หน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องไปดูนะว่าเราจะทำไงกับตัวซ้ำสองตัวนี้ดีนะ
เดี๋ยวไปแลกตัวหนึ่งไปแลกแตงโมหรือไม่ก็สตรอเบอรี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับ
โอเคครับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย